ม
ฆาตกรลับ
ใช่ค่ะ เราจะมาหา ว่าใครจะเป็นฆาตกร แต่ว่าอันนี้ต้องรอรอบต่อไปก่อนนะ เพราะว่า อันเนี้ยเรามาช้าเกินไปนี่เอทาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้างั้นเรามาสำรวจแมปอันนี้กันก่อนก็แล้วกันนะตรงนี้นะ
อันนี้ก็คือปีศาจมั้ง
ตรงไหน
อันเนี้ยปีศาจ อันเนี้ยมันแค่อันอันเนี้ยมันแค่ชุด
นี่ก็จะกดให้ทุกคนดูเลยนะ เราจะมีปืน skin แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็คือเหมือนเป็นปีศาจนะคะ
ซึ่งมีพลังโคตรเยอะอะ
พลังคือความเร็วอะค่ะ
ดูดิ มัน อันนี้คือ
แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะ อัดคลิปอยู่ แล้วก็จะ มีร้านค้านะคะ
อืม
ก็จะให้ซื้อ skin กล่องพลัง แล้วก็ อีโมติคอนเหรียญ อุ้ย
ตอนนี้สุ่มแล้ว
มาดูรอบต่อไปกันว่าเราจะได้เป็น
เป็นคน
ใช่ เป็นคนเหมือนกัน นี่เราก็มีปืนแล้วก็ท่าเต้นด้วยนะคะ
แต่ว่าปืนเราใช้ไม่ได้ไง เพราะเราไม่เป็นนายอำเภอ แต่บางคนจะเป็นปีศาจมันกลายร่างไปเลย
มีคนปิดประตูด้วยขอเก็บเหรียญก่อนนะ
กด
กดเลย
ขออยู่คนเดียวนะ
อุ้ยขอเปิดประตูได้ไหม
และเอวาเป็นฆาตกรมันมาเนี่ย
ไม่ได้เป็นฆาตกร
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ
แต่แอมก็ไม่ได้เป็นเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเดินเล่นๆไปก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีภารกิจ อะไรนะ
ทั้งสิ้น แต่ว่า ถ้าเราชนะเราก็ได้สิบบาท
เจ็ดสิบบาทเราเก็บในแมปหลายบาทแล้วนะเนี่ย น่าจะเกินสิบแล้วคอม
นี่
อันนี้คืออะไร
แย่งเพื่อนก่อนนะ นี่ นี่
คือภารกิจของเราจะเป็นภารกิจเก็บเหรียญหรือเปล่า ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าเราต้องระวังคนฆ่า ถ้าคนฆ่า
อุ้ยแต่นายอำเภอ
นายอำเภอจะสามารถใช้ปืนได้
งงมากเลยใช้มือยิงปึ๊ก
ส่วนส่วนไอคนธรรมดามันจะเต้นได้
ปีศาจ
อ้า
ใครฆ่า
อุ้ยนี่ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ดูดิ ดู นี่ค่ะ เอวายนี่ค่ะ ยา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 มันฆ่าตาย
ตาย
อืม
แต่ว่าเราจะ
เนี่ยมันตายหมดเลย
คือแบบเดินเข้าไปอ่ะ เราต้องรีบวิ่งหนีนะ แต่ว่าเรากดไม่ทันไง มันน่ากลัวตอนนี้เราก็เป็นผีนะคะ
ตอนนี้ซึ่งเราสามารถมีอยู่ข้างบนได้เลย
เหมือนเกม Among Us เลย แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นผีที่คอยดูเหมือนเราอ่ะออกมาจากนอกอวกาศ นั่นเองนะคะ นี่ค่ะปีศาจน่ากลัวมาก เห็นไหม
ตอนนี้มาสำรวจ
นี่ ตอนนี้น่าจะมีคนเหลืออยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อน
ซึ่งตอนนี้เราน่ะจะ
เป็นผีกันหมดอุ้ย นี่รอดอ่ะ
กลับไปที่ล็อบบี้กัน
น่าจะมีคนรอดอยู่หลายคนอยู่
ตอนนี้เวลากลุ่มนะ
ใช
ได้อุ้ย
่
ชอบเกมและเข้าร่วมกลุ่ม กับเพื่อ รับรางวัลบ้าน
แต่เราไม่ได้เข้ากลุ่มไงเราก็ไม่
รางวัลชอบสกิน
นี่เราสามารถเต้นได้ด้วย
อู้ตอนนี้กระเป๋าเรายังไม่ได้ เรายัง
นี่เราสามารถเต้นมาได้เรามาเต้นดอยเลย
แต่ว่าเราอยากใช้
อุ้ยไม่ใช่สิกดผิด
เหรียญตอนนี้เหรียญเรามีสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
แล้วนี่ก็คืออีกท่าหนึ่ง จริงเหรอตอนนี้เหรียญเรามีกี่บาทดูจากตรงไหน
ดูจากร้านค้าแล้วก็กดเหรียญอะ
โอเค แล้วก็กดคำว่าร้านค้าเพื่อดูตังค์
เหรียญ
สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ได้สามร้อยกว่า
ถ้างั้นเราจะมาซื้อของกล่องกล่องเรามาซื้อกล่องสกินกันไหม
ซึ่งมาสุ่มได้ด้วย ซึ่ง
อุ้ย สัตว์ประหลาดแพ้
บอก เย้ไอ้นี่ที่สิบยี่สิบสี่บาท
นะเรามาเลือกด่านกันระหว่าง
อยากได้คุกอะ
เข้าเมืองคุกหรือออฟฟิศอยากได้ออฟฟิศอ่ะ
ออฟฟิศ
อุ้ยออฟฟิศมีคนโหวตเยอะมากเย้ออฟฟิศโอ้ มาดูกันเราจะเป็น
เป็นคน
เอวเห็นแบบ
เอวาถ้าเอวาไม่เชื่อเอวามาดูเครื่องเอ็มเลย วินคน
ตอนนี้ก็จะเก็บเหรียญเล่นๆรอไปก่อน
ถ้ามีฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นอ่ะแสดงว่ามันมีคนเป็น
ใช่เราต้องห้ามไปใกล้ที่ศพไม่งั้นเราจะตายเหมือนครั้งที่แล้ว
แต่เราสามารถเราเราจะแอบไว้อยู่ตรงนี้ทันที เราจะไม่ทำอะไรเดี๋ยวเด็ดขาด
ห้องน้ำเราสามารถแอบได้ด้วยนะห้องน้ำอ่ะน่าแอบอยู่ แอบปีศาจอ่ะแล้วเราก็จะรอดเพราะมันมีเวลาอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้อ่ะตายเหรอ
ยังไม่ตาย
เอ้า เสียงมันตายเลย
หยอกเล่น
นี่ก็ เดี๋ยวหยอกอีกไหมเนี่ย หุยเจอปีศาจแล้วปีศาจคืออีหัวเหลืองอ่ะ ช่วยด้วย อีหัวเหลืองเป็น
ไหนหิวเหรอหัว
อีหัวเหลืองอ่ะขอดูนะ
หงชื่อป้ายโหหรือ
เนี่ย ตกใจมากเลย
แอมได้สองร้อย เหรียญนะแอมได้กี่
ดูดิมันมาวิ่งไข้ เอาโรงพยาบาลอุ้ยเอาบ้านดีกว่าไหมบ้าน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  สรุป
โรงงาน
ผู้เล่นกำลัง teleport
ได้คน
เจอคนอีกแล้วอ่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนแรกยังไม่ตายนะตอนแรกอะ
อยากเป็นสัตว์ประหลาด อยากเป็นสัตว์ประหลาด อยากเป็นสัตว์ประหลาดจังอ่ะ นี่เราก็ไปกด
แต่สัตว์ประหลาดมัน มันโหดมากเลยนะอยู่อะ
นี่เราจะมากระโดดตึกตายให้ดู เราเล่นอะ
เอาตายจริง
นี่คือมี
ตอนนี้ตังแฮมเหลือสี่ร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะ
ตอนนี้ต้องมีอยู่สองร้อยแปดสิบห้าบาท เอาเป็นบ้านก็แล้วกันนะ บ้านน่าอยู่มาก
บ้านบ้าน
แต่ว่าน่าจะได้ศูนย์การค้ามากกว่า
ตอนนี้ใครจะเป็น ตอนนี้มีคนเดียวซะด้วยนะ ได้คนอีกแล้ว
ใช่ บ้านอันนี้คือที่ไหนอะ
อันนี้คือที่บ้านไง ทำไมบ้านมันเหมือนสวนสัตว์จัง
<laughs> จริง
เหมือนสวนสัตว์บ้านฉันเอง
เหมือนบ้านเราชอบสัตว์อะไรแบบนี้ก็เลยเอาเอามา
อุ้ย โอ้ ย
หัวเราะอะไร
เสือ
เสือ
ดู เอายุตวิ่ง
นี่มันรูปปั้นอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นายอำเภอนายอำเภอ
ว่างั้นเราไปอยู่กับนายอำเภอดีกว่าเผื่อ
บอสนายอำเภอมันสามารถยิงได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอย่ามายิงเรา ยิงผิด
มันยิงผิด มัน แต่ว่าเราไม่ตายไง แต่ว่า แต่ว่าเรา เดี๋ยวต้องเราต้องอยู่ใกล้นายอำเภอเขาไว้ อุ้ย ตอนนี้เหมือนสวนสัตว์บ้านฉันเอง
เฮ้ยได้เสียงนั่นไงนั่นนั่นนั่นตอนนี้นายอำเภอยิงมั่วกาดไปหมดแล้ว
ตอนนี้ฉงฉือป้ายโหหรือ
สัตว์ประหลาด
ไอสัตว์ประหลาด เดี๋ยวจะตายด้วยน้ำมือฉันแน่ ฉงฉือป้ายโหห้รือ
เย ตายแล้ว เอ้า
เราจะไปหาฉงฉือป้ายโหหรือ
ทำไมยังไม่จบอ่ะ แต่เมื่อกี้เขาเขายิงสัตว์ประหลาดกันไปแล้วนะ เฮ้ยสัตว์ประหลาดมีอยู่อีกข้างบนอ่ะ
อ๋อสัตว์ประหลาดอยู่ข้างบน ตอนนี้เราเราแอบอยู่ ยุ
เรามังโดนลูกหลงต้องไปข้างล่างสุดก่อน
ย
เพราะว่า
ไปทอยสตอร์ก่อน
สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอยู่ข้างบนไปด้วยไปด้วย
แอมแอบอยู่ร้านของเล่น สรุปอันนี้มันบ้านหรืออะไรกันนี้
ไม่เหมือนร้านของเล่นเลยเป็นร้านหนังสืออ่ะ
อุ้ยมีคนแอบตรงนี้ด้วย
นี่แอบแอบอยู่ตรงเนี้ยบั๊กเลยอ่ะ ดูมาอยู่ปีนขึ้นมาอยู่ตรงนี้ดิ แล้ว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  แล้วมัน
นี่
เหมือนแบบอยู่ข้างบนแบบ โอ้ my god อ่ะโอ้ยเห็นหูกระต่ายด้วยดูนี่สิ
บัก
เขาหมุนล้อหมุนก่อน
นี่เขาให้หมุนต้องนานแล้ว
อ้าวเหรอให้หมุน ได้ร้อยบาทอ่ะ
อุ้ยไอปีศาจ
อืมอืม ไหน
นี่ไอสีสีม่วงม่วง
อุ้ย
ชนะได้ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ็ดบาท ชงชื่อป้ายโหหรือ
ต่อไปก็จะเป็นศูนย์ตอนแรกน่าจะเป็นศูนย์การค้าไม่ใช่หรอไม่ใช่บ้าน
อยากอยากเอาบ้านอะส่วน
ที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ ใครเป็นกันเนี่ย ได้คนอีกแล้ว
อืมคนเจ้าประจำเลย อุ้ยวันนี้แล้วใคร
ตอนตอนนี้
อยากได้อ่ะเอาขวานมาหน่อยได้ไหม โอ้ขวาน
อุ้ย
ที่นี่ที่เดิมเลยที่น่าจะกว้างอาจจะไม่มีใครฆ่ากันได้ ง่ายๆเพราะมันกว้างอ่ะ
โฉงฉือป้ายโหหรือ
อุ้ยรีบออกไปข้างนอกดีกว่าออกไปข้างนอกน่าจะปลอดภัย อ้าวออกไม่ได้ ตาย
โฉงฉือป้ายโหหรือ
เห็นเป็นเหมือนเบคอนเลยเป็นเบคอน
อืมโฉงฉือป้ายโหหรือ
เร็วๆเร็ว
ไอปีศาจมันมาแล้ว มันมาแล้วเนี่ยมันตามแอมอยู่ อ้าว โดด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 
เดี๋ยวลูกหลงเหรอ
ว้า
ต่อ
โคตรโหดอ่ะ
จริง ที่จะมาที่ร้านค้ามีตังสามร้อยเก้าสิบสามบาท
ตอนแน่
กล่องสกินสามารถทำอะไรได้อะ
กล่องสกินก็ไม่รู้เลย สองแต่มันสองร้อยบาทหมดเลยนะ แต่เราอยากอยากลองอ่ะ
อันนี้คือถ้าเปลี่ยนรูปร่างวาร์ปตาบอด
อยากลองเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ดิ ไปที่ล็อบบี้ก่อน เดี๋ยวฉัน
เอาแบบไหนดีช่วยเลือกหน่อยจะซื้อโอ้ยแพงเกินไปเปลี่ยนใจละ
ไอ้ว่าแต่ว่าอยากลองเสี่ยงโชคอะ
นะ
อันเนี้ย
ซื้อได้สิ่งโชคเลย ได
อุ้ยอันนี้คือปืนผมรู้แล้ว อ๋ออันนี้คือตัว
แล้วต้องการคืออะไรขอแอบดูหน่อยโรบัคอะ อุ้ยต้องการคูปอง ได้ตัวไหนอะได้ตัวเดิมเหรอ
อันนี้สักนี่ นี่เริ่มต้นนี่สีม่วง ธรรมดา
เอจะสุ่มปืนลอยได้ใช่ พระอาทิตย์ตกสีส้ม โหเกือบแล้วอะ พระอาทิตย์ตกสีม่วงอ่ะขอไปกระเป๋าก่อนอืมกระเป๋าสกิน ส่วนรางวัลกลุ่มคืออะไรอ่ะ
เอวารอไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้
นี่คืออะไรอ่ะ
skin อีก ชงชูป้ายโหหรือ ห้ามออกแบบ อุ้ย เขาได้หนึ่งบาท
ต่อไปจะเป็นธนาคารธนาคาร
กดธนาคาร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 ทำไมมันกดมันลงนานงานอ๋อนี่และนี่แล้ว
มาดูกันว่าใครจะเป็นอะไร
นี่คน
โอ้ยเป็นคนอีกแล้วอ่ะ
เอ็มอยู่ในห้องลับ ที่ไม่มีใครหาเจอแน่
แต่ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่เดียวกันรู้แล้วค่ะเป็นนายอำเภอ
เอวาขอดูหน่อยดิเพราะมันติดอะ
คุณเด็ก
อัดคลิปอยู่ นี่
ตอนนี้ ไปหาอยู่
อุ้ยนายอำเภอก็ยิงอย่างเดียวเลย
กำลังหานักสืบอยู่ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยปีศาจ
เออุ้ม
หายตัวมันวาร์ปได้
ว่า
ตกใจหนูก็ตายไปแล้ว
มันวาร์ปได้ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้
ตอนนี้เราไม่
จบเกม
ประหลาด
ตอนนี้
ตายไปซะ
<coughs> เราได้ศูนย์บาทครับผมชงชื่อป้ายโหหรือ
เอาเป็นคุกก็แล้วกันนะคุกคุกคุก
คุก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 
ไม่มีใครรักคุก
เอวา เค้กคุณไม่กิน
เอ้าลืม
ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ย่า
หุยนายอำเภอ
ดิคน นายอำเภอก็ดีอยู่นะ
เอวาขึ้นมากินข้างบนนะ
แต่ไม่คนอีกแล้ว มันจะมากะไม่ที่ซวยทำเนี่ย
เล่นเล่นไปก่อนหยิบมาให้
เฮ้ยโฉมชูป้ายโหหรือ
ใครอยู่ข้างฉันคนนั้นรอด
ตอนนี้นายอำเภอช่วยด้วยนายอำเภอช่วยด้วยนายอำเภอช่วยด้วย
แล้วอยู่ไหนล่ะ
แบบไม่รู้เอาแล้วมาบอกเขาช่วยด้วยทำไม
เออเรายิงกลับ
ถ้าช่วยด้วยแสดงว่ารู้ใช่ไหม
อยู่ไหน อ่ะอุ๊ยเห็นไหมคนตกคนตกไป
ชงชูป้ายหูหรือ
นี่แกคือสับ ตาย ใคร ขอโทษตายเลย
เอวาร่าใคร
ใครถามอะ
เราขอ
ก็ปุ๊บปิดคลิปแล้วก็
ลาตัว
ลาไปก่อน
บายบาย
กดกดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ